มันเป็นคำถามที่แบบชวนให้เรามองฟ้าตลอดเลยนะครับว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี่เอ่อมีแค่เราจริงๆหรอ
นั่นสิคะ เป็นคำถามใหญ่จริง
วันนี้เราจะมาลองคุยกันเจาะลึกแนวคิดที่อาจจะฟังดูหลุดโลกไปบ้างนะครับ เรื่องชีวิตนอกโลก เทคโนโลยีโบราณที่อาจจะล้ำหน้ากว่าที่เราคิดมาก
ๆ ค่ะ รวมถึงธรรมชาติของความเป็นจริงด้วยนะ
ๆ ใช่ครับ โดยเราอิงจากแหล่งข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขามีมุมมองที่แบบท้าทายความคิดเดิมๆของเราเยอะเลย
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ไม่ได้แค่ถามว่าเอเลี่ยนมีจริงไหม
ครับ
แต่ยังพาไปไกลกว่านั้นอีก เช่นว่าเอ่อหน้าตาจะเป็นยังไง หรืออาจจะเคยมีบทบาทกับโลกเราในอดีตหรือเปล่า
อืมอืมหรือแม้แต่แนวคิดที่ว่าอารยธรรมโบราณอย่างอียิปต์เนี่ย อาจจะไม่ใช่แบบที่เราเรียนเรียนกันมา
อย่างเรื่องพีระมิดนี่ใช่ไหมคะ ที่ปกติเราก็คิดว่าเป็นสุสานฟาโรห์
นะ ใช่ครับ แต่ในแหล่งข้อมูลนี้เขาบอกว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะเคยเป็นเหมือน เอ่อ โรงไฟฟ้าขนาดยักษ์ในยุคโบราณ
น่าสนใจมากเลยนะประเด็นนี้
ครับ เขาก็อ้างถึงพวกโครงสร้างข้างในที่มันซับซ้อน หรือวัตถุโบราณที่หน้าตาคล้ายๆแบตเตอรี่
อ๋อ แบกแดดแบตเตอรี่หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ยังมีรอยไหม้แปลกๆ ตามผนังด้วย
ค่ะ แล้วมันก็โยงไปถึงคำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะ ว่าชีวิตบนโลกเราเนี่ย มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจริง ๆ หรอ
อืม
ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าความน่าจะเป็นมันน้อยมากๆมาก
น้อยจนไม่น่าเชื่อ
ๆ ใช่ค่ะ จนทำให้เกิดความคิดว่า หรือจริง ๆ แล้วมีผู้สร้างอยู่เบื้องหลัง หรือว่าโลกเราเนี่ยถูกจัดฉากขึ้นมา เหมือนเป็นเอ่อฟาร์มทดลองอะไรแบบนั้น
โห ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะครับ
ก็อาจจะใช่นะคะ แล้วก็เรื่องที่ว่าหรือทุกอย่างมันดำเนินไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้แล้ว
ครับ ในข้อมูลก็มีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่น่าสนใจ อย่างเรื่องการทดลองน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กรัมที่หายไปตอนตายเนี่ย
อ๋อ เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
หรือข้อสังเกตว่าทำไมเทคโนโลยีเรามันก้าวกระโดดเร็วมากหลังค้นพบไฟฟ้า
จริงค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ ลองมากลั่นความคิดที่น่าสนใจพวกนี้ดู ว่ามันมีอะไรให้เราขบคิดได้บ้างจากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้
งั้นเราเริ่มจากประเด็นคลาสสิกเลยไหมคะ เรื่องมนุษย์ต่างดาว
ดีเลยครับ
คือข้อโต้แย้งหลักๆ ที่เขายกมาก็คือเรื่องขนาดของจักรวาลเนี่ยแหละค่ะ มันใหญ่มากก็
ใหญ่จนเราจินตนาการไม่ถูกเลย
ใช่ค่ะ การที่เราจะเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเพียงหนึ่งเดียวในความเวิ้งว้างขนาดนั้นเนี่ยเอ่อทางสถิติแล้วมันดูเป็นไปได้ยากมาก
นั่นสิครับ แล้วถ้ามีอยู่จริงล่ะ พวกเขาจะเป็นยังไง แหล่งข้อมูลเขาก็มีคาดการณ์ไว้นะครับ
ๆ ว่ายังไงคะ
ว่าอาจจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการ เช่น ร่างกายอาจจะเล็กลง แขนขาลีบ แต่สมองใหญ่ขึ้น เพราะพึ่งเทคโนโลยีมากกว่าร่างกาย
อ๋อ ภาพจำที่เราเห็นบ่อยๆ ในหนังสินะคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แต่ก็ยังเป็นแค่สมมุติฐานอยู่ดี
ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ความเป็นไปได้ที่ว่าพวกเขาอาจจะเคยมาเยือนโลกเราแล้วด้วยซ้ำ
อันนี้ยิ่งน่าตื่นเต้นใหญ่เลย มีหลักฐานอะไรบ้างครับที่เขาอ้างถึง
ก็มีการตีความพวกภาพวาดโบราณ หรือวัตถุลึกลับต่างๆ นะคะ ว่าอาจจะเป็นบันทึกการติดต่อในอดีต
อืม แต่เรื่องนี้ก็ยังเถียงกันอยู่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ก็ชวนให้คิดนะ ว่าคนโบราณอาจจะเคยเจออะไรที่มันเอ่อเหนือความคาดหมายมาก
แล้วถ้าเคยมาจริง ทำไมต้องมาปฏิสัมพันธ์กับเราล่ะครับ
ๆ แนวคิดหนึ่งที่เขาเสนอก็คือ บางทีพวกเขาอาจจะมาเพื่อเร่งวิวัฒนาการของเรา
เร่งยังไงครับ
ก็อาจจะให้ความรู้หรือเทคโนโลยีบางอย่าง ซึ่งอาจจะอธิบายได้ว่าทำไมจู่ๆถึงมีสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ หรือความรู้ซับซ้อนบางอย่างโผล่ขึ้นมา
อ๋อ อย่างเช่นพีระมิดที่คุยกันเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่เรื่องพีระมิดในอียิปต์พอดีเลย ทฤษฎีโรงไฟฟ้าโบราณเนี่ยก็อาศัยแนวคิดเรื่องเทคโนโลยีที่อาจจะได้รับมาจากข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เขาอ้างถืออะไรบ้างนะ โครงสร้างภายใน
ใช่ค่ะ พวกช่องทางต่างๆ ที่ดูเหมือนเป็นระบบอะไรสักอย่าง แล้วก็การพบวัตถุอย่าง Baghdad Battery
ถึงแม้จะไม่ได้เจอในอียิปต์โดยตรง แต่ก็ชี้ว่าคนโบราณอาจจะรู้จักไฟฟ้า
ก็เป็นไปได้ค่ะ มันเก่าแก่หลายพันปีเลยนะ
แล้วรอยไหม้ที่ว่าล่ะครับ อันนั้นก็น่าสนใจ
ค่ะ มีการอ้างว่าผลวิเคราะห์ทางเคมี บอกว่าน่าจะเกี่ยวกับไฟฟ้าแรงสูง
โห ถ้ามีเทคโนโลยีขนาดนั้นจริง ทำไมเราไม่เจอหลักฐานอื่นที่จะชัดกว่านี้ล่ะครับ พวกเครื่องมืออุปกรณ์อะไรแบบนี้
นั่นสิคะ ตรงนี้แหล่งข้อมูลเขาก็เสนอหลายทาง อาจจะความรู้มันสูญหายไปกับภัยพิบัติ สงคราม
หรือ
หรือบางทีอาจจะถูกเบรกไว้ไม่ให้มนุษย์พัฒนาเร็วกว่าแผนที่วางไว้
โดยใครครับ
ก็อาจจะโดยผู้สร้างหรือผู้ควบคุมที่มองโลกเป็นเหมือนฟาร์มอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ
แนวคิดเรื่องผู้สร้างหรือฟาร์มนี่มันท้าทายความคิดเรามากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมามองว่าโลกเรามันสมบูรณ์แบบจนน่าเหลือเชื่อจริง ๆ หรือเปล่า
ปัจจัยทุกอย่างมันเอื้อต่อชีวิตพอดีเป๊ะ
ค่ะ แล้วความน่าจะเป็นทางธรรมชาติมันก็น้อยมาก จนบางคนก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
มันทำให้เราต้องถามถึงจุดประสงค์และอิสระของเราเลยนะ ว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังเดินตามทางที่ใครขีดไว้หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ มีการยกตัวอย่างช่วงเวลาสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ด้วยนะ
เช่นอะไรครับ
อย่างการค้นพบพลังงานนิวเคลียร์ในช่วงที่โลกกำลังต้องการทางออกจากสงครามพอดี หรือการที่ไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนโลกเราไปหมดเลยแค่ในสองศตวรรษ
มันดูลงตัวเกินไป
ประมาณนั้นค่ะ เหมือนกับว่ามันถูกจังหวะถูกเวลาไปหมด
อืม ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่า เป็นแนวคิดทฤษฎีจากแหล่งข้อมูลที่เราไปเจอมา
ใช่ค่ะ มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างวิทยาศาสตร์ ปรัชญา แล้วก็จินตนาการด้วย
ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
แน่นอนค่ะ เราแค่สำรวจความเป็นไปได้ที่มันน่าทึ่งมากๆ ตั้งแต่เรื่องเอเลี่ยน เทคโนโลยีโบราณที่อาจจะหายไป
ไปจนถึงคำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับจักรวาล การมีอยู่ของเราเอง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่กระตุ้นให้เราอยากค้นหาอยากถกเถียงกันต่อไปเรื่อย ๆ นะคะ
มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า แค่การค้นพบเดียวอย่างไฟฟ้าเนี่ย มันพลิกโลกได้ขนาดไหน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในยุคที่ เอ ไอ กำลังพัฒนาไปเร็วมาก
นั่นอาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราน่าจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อค่ะ
ๆ ครับ
ว่าการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ครั้งต่อไป มันจะเป็นอะไร มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อทุกสิ่งทุกอย่างไปอีกครั้งไหม
น่าคิดมากครับ
หรือบางทีความลึกลับที่แท้จริงอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ไกลถึงนอกโลกหรอกค่ะ
แต่อยู่ที่ไหนครับ
อาจจะอยู่ในศักยภาพของมนุษย์เราเองนี่แหละที่ยังรอการปลดปล่อยในอนาคต ซึ่งเราอาจจะยังจินตนาการไปไม่ถึงก็ได้นะคะ ตอนนี้